เฮ้ยเอสกามาอยู่ไหนวะอ๋อสกามาอยู่แค่ต่อจิ ก็เพื่อเขาอะไรเงี้ยวะ เราอยู่แค่ต่อดีโอเราเล่นซี่ซี่ดำยันเนี่ยเออ เราก็ไม่มีอะไรซะด้วย แล้วก็ระบาดวาวู เอ๊ะเอสกามาอยู่เหรอ
Watch out!
ไม่ใช่ เอากลุ่มมาพา เราไปตามมือ เอาแต่ก่อนก็อยู่แค่ต่อ การซ่อนเราก็ ปลาได้เป็นไงมาดิ เฮ้ยให้กี่เลยให้กี่ให้กี่ให้กี่แบบ อ๋อนะ โอ้โหแม่เนาะไอ้เว้ย เออ เออมันแกะ หนอไปดิควาย เออมันกี่ตัววะ มาดิมาดิ ไอ้สัตว์เป็นไง โอ้ยเพื่อนมันโดดแล้วดีกว่า เออเนาะ มันนอนมันนอนมันนอนเพื่อนนอนแล้ว มีรถมามีรถ ลงมาจอด หมดที่เหรอ
Watch out!
ลงมาหมดแล้วเจ๊ โอ้ยเนาะนั่นดีวะ เจอกันละ สอชูสอชู อะไร ไม่ใช่ แต่ว่าที่ข้างหน้าไม่มีนะ
Watch out!
เว้ย เออตัวนี้แหละ เฮ้ยเนี่ย
Marked a location.
ลูเซียเนาะ แต่พอที่เราเอ็นมา
Marked a location.
มาแล้วใช่ไหมล่ะพี่
Marked a location.
ใช่ไหมใช่ไหม มันเก่งอะพวกมือ ลอยพี่เนาะลอยพี่เนาะ นาเลยนาเลย อ่าควายแต่ภาษามือ
Watch out!
อืมครับ ไอ้เชี่ยมัน คนละที่ดีว่ะ
Watch out!
ไอ้เหี้ยแม่งกูรวยแล้วไอ้สัตว์ไปดิ เอาเหี้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้โหเลยไม่มาให้ซะด้วย แล้วก็ว้าวเว้ย ดิ
Watch out! Watch out!
โอ้โหเจ็บเจ็บ
Watch out!
งานละสุดแล้วหน่อยพี่ดิมา อ๋อ สุดไม่เลยใช่ไหมวะ ไปไปไปลุยลุยลุย พี่แล้วแข่งก่อนแล้ว โอ้โห
อืมปญอยอนนำ เรียนตะเพ
ใช่
มันก็จะดีที่นี่จีเจนะ
แล้วไอ้เหี้ยก็ไม่มีอะไรยี่
นี่จีเจจะดูนะมันก็ไปอ่ะให้ทำ ยี่ที่มันก็ไปคิดดูอ่ะ อืม
ไอ้เหี้ยปืนก็ไม่มีด้วย กว่าจะแล้วเลยหาจิ้มบ้านอยู่หรอไป
อืม
รู้รู้น้ำอยู่ไป ไปแล้วไปเสียที่งานลี
นี่แต่ก็มาแต่เมียเลย เราสอบได้ยังล่ะ
กูถักกูไม่แล้วก็กูไม่รู้แล้วไอ้
ว่าตาย
เนี่ยบ้านให้เก๋บอกขนาดรถรวดเนี่ยให้เก๋แล้วมาบ้า
ว่าจะดู
มันเต้ามูอย่างเงี้ยแล้วกันเนี่ย
โอ้คือดูมา มาบ่มาบ่ เออจีได้จีได้บุหรี่วันนี้ อะไร ชี้ชี้แล้วพูดแบบมัน ว่าขอแค่ แค่จี้ดิ เออเออ
อ่าอ่าอ่าไม่ถ่ายได้ไงเนี่ย
อาชีกรอ มอ อะไรวะเจ๊
โอ้ เออต้องไปแยกขาดไม่ยังไง เนี่ยมึงเลยขาดอะไรเนี่ย แต่เดี๋ยวเอาอะไรจีเกเอ๊ะ โมโจเย
โอ้โหเจ๊เหรอ
โมเจียวเลย น้ำมันหรอยังอ่ะ
อืม อืมอืม แล้วก็แก้วเดียวแล้วก็ดี
เรียกอะไรไม่รู้เฮ้ย
โอเคไปดูโอเคไปดู
ดี เดี๋ยวเดี๋ยว แค่กูไม่ไปกินเลย
โอเคดูนะโอเคดู
Watch out!
อยู่สิ
โอเคดู
อ่ะกูมาใส่ปอนะเฮีย
อย่าขายกันสิเราจะเดือดร้อนเจ๊เหรออ๋อมาแล้วโกโลดิ
I'm recalling a teammate. Watch out! Thanks. Watch out!
ทำไม่ได้ว่าบ้ามาเนี่ย
Watch out!
อะไรกัน
Marked a location.
โอ้เหรอ
ไอ้เหี้ยแม่กูหนีไปแล้วเด้อ
โอ้โอ้ยไปไป
เหี้ยแม่คลักคลักกูหายเลย ถ้ากูอยู่กูได้ยิงฟรีเปล่าวะ
อ๋อ อย่าลุ่นเลยเนี่ย เออเนี่ย ตาดูมันตาขัดเตียมคนเนี่ยไม่มีอ่ะ อืมแต่ดีอ่ะ แต่ที่ที่ยังว่าทำไมเอากระป๋องไม่ยาเลย
เธอเธออยู่บนเดียเธอทำงานเดียเธอทำงานเดีย
อ่ะ เอาว่าเราไป คือที่ปลาซีหรือว่า
จะมีไปตอนนี้นอกเลยค่ะ
เออตาดีตาดีตาไข่ตาดีกรอบพอดี
เดี๋ยวมาเจอ
Watch out!
แล้ว บ้านเรามันก็ เดี๋ยว ดูเราจะโดนซอฟต์ไฟนะ เราว่าด้วย เคลียร์กันเต็มเลยกันนะ
Marked a location.
เออแต่เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวเอลแค่โอ้โอ้ อะไรมันไม่ถูก
This way to the play zone.
ป่ะ โอ้โหโอเคเลย กูดูกัน เออกูยิ่งไปใต้หาแล้วไอ้เว้ย ไม่ใช่อายะใคร เนาะเนาะ มาคุณตี้ด้วยมาคุณตี้ด้วยไอ้เหี้ย มาคุณตี้ ไม่เถอะ ไม่เอาไม่เอาเนี่ยฮะ ขีดจีซะด้วย ไอ้เหี้ยแม่โอ้ยเยอะชิบหายแล้ว แล้วไม่เนี่ยว่าขันนอกดีๆเนี่ยสมมติท่อแล้วไม่ไงเราดูสิบัตรดูไม่ไงอ่ะ อ่า เลสมอเลสมอเอ๊ะทำยังไงไปยาไปทำยังไง แค่ก็
Watch out!